You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ครับพี่บอมผมขอเริ่มในฝั่งของธีมหุ้นปันผลก่อนละกันนะครับ คือรอบเนี่ยนะครับเราแนะนำนักลงทุนนะครับลงทุนในส่วนของหุ้นปันผลนะครับ เราคิดว่า นักลงทุนเนี่ยนะครับถ้าเกิดซื้อหุ้นปันผลในเดือนธันวาเนี่ยนะครับแล้วก็ไปขายในช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยน่าจะให้ return ที่น่าพอใจนะครับพี่บอม เพราะโดยปกติเนี่ยเวลาเราจะเล่นเก็งกำไรหุ้นปันผลครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับโดยปกติจะไปเก็งกำไรช่วงประมาณ กุมภาหรือว่าช่วงมีนาช่วงต้นปีนะครับแต่รอบนี้เนี่ย เรา recommend นะครับให้เล่นหุ้นปันผลนะครับในตั้งแต่เดือนธันวาเลยนะครับสาเหตุเนี่ยนะครับผมมีการออก paper ไปนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตาม stat เนี่ยนะครับอันที่1เลยนะครับโดยปกติเนี่ยนะครับช่วง quarter ที่1เนี่ยนะครับ หุ้นปันผลเนี่ยปกติจะค่อนข้างจะ outperform เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับจะประกาศงบปีช่วงประมาณเดือน มกรากุมภานะครับแล้วก็ประกาศงบเนี่ยบริษัทสุดท้ายก็จะตกประมาณปลายเดือนกุมภาหรือไม่ก็ต้นมีนานะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเทศกาลประกาศจ่ายเงินปันผลแล้วก็หลายๆบริษัทเนี่ยจะขึ้น XD ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าไปเก็งกำไรดักซื้อหุ้นปันผลก่อน นะครับซึ่งตาม stat เนี่ยนะครับเรามีการทำการศึกษานะครับตั้งแต่ ปี12นะจนถึงปี22ในช่วง10ปีที่ผ่านมา เราพบว่าช่วง7ปีล่าสุดนะครับก็คือตั้งแต่ปี15เนี่ยนะครับ ตัว Set HD นะครับซึ่งเป็นเซ็ตหุ้นนะครับที่ตลาดเนี่ยนะครับจะคัดหุ้นปันผลสูงเนี่ยประมาณ30บริษัทนะครับคัดทุกครึ่งปีนะครับเราเอา Set HD เนี่ยนะครับมาวัด Return นะครับปรากฏว่า ค่าเฉลี่ยนะครับในช่วง10ปีที่ผ่านมานะครับ Return เนี่ยจะได้ประมาณ 7% เทียบกับ Set Index นะครับ Return เนี่ยประมาณ 4.25 หมายความว่า หุ้นปันผลช่วง quarter ที่1ของทุกปีเนี่ยนะครับ Return เป็นบวกนะครับ7ใน10ปีเนี่ยเป็นบวกนะครับแล้วก็ Return จะเยอะกว่าเซ็ต อันที่2นะครับรอบนี้เนี่ยนะครับเราแนะนำให้นักลงทุนซื้อหุ้นปันผลตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยไป track สถิติย้อนหลังนะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมาดูจากรูปฝั่งขวามือก็ได้นะฮะ เราซื้อหุ้นปันผลนะครับถ้าเกิดนับตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงขึ้น XD เนี่ยประมาณ เดือนเมษาเนี่ยนะครับก็ตกประมาณ4เดือนนะครับ ผมไปทำสถิติย้อนหลัง5ปีย้อนหลังนะครับเราพบว่าถ้าซื้อตั้งแต่ เดือน4นะครับ4เดือนแรกนะครับแล้วก็ถือไปจนถึงขึ้น XD เนี่ย Return เป็นบวกเยอะที่สุดนะครับ ดู5ปีย้อนหลังนะครับ ดูจาก แท่งขวามือนะครับจะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับว่า ซื้อก่อน 4 เดือนเนี่ย return ค่าเฉลี่ย 5 ปีจะตกประมาณ 4.9% นะครับ ซื้อก่อน 3 เดือนก็คือไปเริ่มซื้อตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมกราเนี่ย return จะลดลงนะครับเหลือประมาณ 3.5 ไปเริ่มซื้อเดือนกุมภานะครับก็คือ 2 เดือนก่อนขึ้น XD เนี่ย return ก็จะลดลงนะครับเหลือประมาณ 3% หมายความว่าถ้าเกิดเราเชื่อกลยุทธ์นี้เนี่ยนะครับก็คือซื้อตั้งแต่เดือนธันวาเลย นะครับอันนี้คือ key สำคัญนะครับที่เรามา recommend ในช่วงนี้นะครับว่าทำไมเราถึงต้องซื้อหุ้นปันผล แล้วถามว่าหุ้นที่เราเซ็ตหุ้นที่เราเลือกเนี่ยนะครับเราเลือกจากอะไรนะครับเราเลือกจาก หุ้นใน SET HD เลยนะครับพี่บอมนะครับ SET HD เนี่ยมี30ตัวนะครับแต่30ตัวเนี่ยมันเยอะไปนะครับเราเลยกรองออกมานะครับเหลือแค่10ตัว อันนี้คือแล้วแต่สไตล์นักลงทุนเลยนะครับว่า ชอบตัวไหนนะครับซึ่ง3 sector นะครับใน10ตัวเนี่ยมันจะมีประมาณ3 sector หลักๆ sector ที่1จะเป็นในส่วนของกลุ่ม property นะครับก็จะกรองมาได้อย่าง AP Ori นะครับตัว Land and House นะครับ sector ถัดมาจะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับพี่บอมอย่างตัว KTB นะครับตัว KKP BBL นะครับแล้วก็ อีก sector หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับอย่างตัวราชบุรีกับ EGCO นะผมคิดว่าเซ็ตหุ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะแคปชั่นแล้วก็ไปทำการบ้านได้ต่อนะครับแต่เราเลือกมาละนะครับก็คือเป็นหุ้นที่จ่าย dividend yield เนี่ยนะครับเกิน 4% นะครับแล้วก็ upside เนี่ยเทียบกับ target price เนี่ยมากกว่า 10% นะครับแล้วก็ไม่พอนะครับเราไปทำ stat ย้อนหลังนะครับเราเอาเซตหุ้นตรงนี้นะครับไปทำ ตัว regression นะครับแล้วก็หา return นะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับปรากฏว่า ผลตอบแทนค่อนข้างจะน่าพอใจนะพี่บอม อย่างตัว AP เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราลงทุนนะครับซื้อในช่วง4เดือนนะครับแล้วก็ไปขายก่อนขึ้น XD เนี่ย5ปีที่ผ่านมาเนี่ย return นะครับ 11.5% นะครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยเกือบ 80% นะครับหมายความว่า ใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ย4ใน5ปีเนี่ยนะครับ return จะเป็นบวกถึง 11% รองลงมาจะเป็นกันกุลนะครับแล้วก็ KKP Ori ธานี ราช EGCO อันนี้ก็สามารถไปไล่เรียงดูได้ตามชาร์ตที่ผมโชว์นะครับ ก็มองว่าเซ็ตหุ้นปันผลเนี่ยนะครับในช่วงที่ตลาดผันผวนช่วงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่พี่บอมบอกนะครับว่า ภาพของเงินเฟ้อที่ผ่าน peak ไปแล้วแล้วก็เราเชื่อว่าทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยนะครับน่าจะเริ่มเห็น policy U-turn ในช่วงเดือน5เนี่ยนะครับผมคิดว่าหุ้นปันผลเนี่ยนะครับจะเป็นอีกกลุ่มนึงนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ช่วงที่ตลาดผันผวนด้วยผมคิดว่า ดูอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหุ้น dividend yield เนี่ยนะครับไม่ค่อยลงเท่าไหร่ นะผมคิดว่าจังหวะที่ตลาดผันผวนช่วงนี้นะครับถ้าเกิดราคาหุ้นย่อลงมาเนี่ยน่าสนใจสะสมครับพี่บอมอันนี้คือธีมแรกครับ
โอเคนะครับ ซึ่งจริงๆต้องคือมันเขาเรียกว่ามันพอเข้าใจได้นะ เพราะว่าสถานการณ์แบบคนไม่กล้าถือหุ้นข้ามปี แล้วก็กำลังจะเอาปันผลนะครับ แล้วก็จริงๆคือหลายๆบริษัทเราเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าหลายๆบริษัทของเราเนี่ยกลับมาจ่ายปันผลในระดับใกล้เคียงกับโควิดหรือว่า pre covid หรือบางบริษัทจ่ายได้มากกว่า pre covid เพราะว่ากำไรของ EPS เนี่ยเขาทำ new high ไปด้วยซ้ำนะครับก็
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะเห็นที่นิกพูดมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ โรงไฟฟ้า แบงก์ แล้วก็อสังหา หลักๆเลยนะ เพราะว่า3 sector นี้มันเป็น3 sector ที่มันมีชื่อเสียงมากๆในฝั่งของปันผลอยู่แล้วนะซึ่งผมเอาธีมที่นิกพูดเนี่ยมาผสมกับธีม policy U-turn ที่เราพูดไปอ่ะมันเหมือนมันมีอสังหากับโรงไฟฟ้าที่มันเข้าธีมกันทั้งคู่นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการ imply ได้นะว่าเฮ้ยสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเอา sector ที่มันมีพื้นฐานปึกๆก่อนที่ Q4 Q1 พี่โจบอกว่าอสังหายังดีอยู่นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าเนี่ย Q4 โดยเฉพาะ Q1 เนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อเนี่ย Q1 นี่คือผมบอกเลยว่าเข้าทางโรงไฟฟ้ามากเลยนะต้นทุนลง FT ได้ปรับได้ความ defensive ได้ความปันผลด้วยนะครับอ่ะเข้าสู่ธีมที่2เลยโรงไฟฟ้าครับนิกเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นกับโรงไฟฟ้าบ้างครับ
ครับพี่บอมจริงๆค่อนข้างจะเห็นด้วยกับพี่บอมเลยนะครับเพราะว่าถ้ามาดูเนี่ยจริงๆ week นี้เนี่ยทั้ง week รวมถึงเมื่อวานเนี่ยมันจริงมันมีข่าวที่กระตุ้นทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเราคิดว่าน่าสนใจนะครับ สองข่าวนะครับสำคัญนะครับข่าวแรกก็คือเมื่อวานนี้กกพ.นะครับมีการประกาศค่า FT นะครับในช่วง quarter ที่1ก็คือช่วงงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี66นะครับ รายละเอียดเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือมี2เรื่องเรื่องแรกก็คือตัว FT ในส่วนของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านพักที่อยู่อาศัยเนี่ยตรงนี้เนี่ย ยังอยู่ที่ 93.43 สตางค์ต่อหน่วย หมายความว่า ในส่วนของประชาชนนะครับ ค่าไฟบ้านเนี่ยนะครับยังอยู่ในเรทเดิมที่ 4.72 บาทต่อหน่วย แต่ความน่าสนใจแล้วก็ลิงก์มากับในส่วนของหุ้น แล้วก็ตัวเลือกการลงทุนที่เราดูเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของอันที่2ครับพี่บอม ก็คือในส่วนของตัวค่า FT ในฝั่งของภาคธุรกิจเมื่อวานนี้เนี่ยกกพ.มีการปรับขึ้นนะครับ 190.44 สตางค์ต่อหน่วย ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ค่าไฟนะครับ เฉลี่ยใน quarter ที่1ปีหน้าเนี่ยนะครับจะปรับขึ้นมาอยู่ที่ 5.69 บาทต่อหน่วย นะครับปรับขึ้นจาก 4.72 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าเทียบกับ assumption ของทางกสิกรเนี่ยนะครับเราคาดทั้งปี 23 เนี่ยอยู่ที่ 5.2 บาทต่อหน่วย หมายความว่าตรงนี้มันจะเป็น upside ส่วนเพิ่มนะครับประมาณ 50 สตางค์ครับพี่บอม ผมคิดว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยมันทำให้เมื่อวานนี้เราจะเห็นได้ว่าทั้ง B.Grimm GPSC เนี่ยนะครับซึ่งมีสัดส่วนโรงไฟฟ้า SPP เนี่ย ในพอร์ตเนี่ยสัดส่วนเขาจะเยอะเนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยก็เลยเบรกขึ้นมานะครับกราฟเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าไปดูเนี่ยนะครับอันนี้ผมเอา proportion นะครับในส่วนของตัวหุ้นแต่ละตัวที่เรา cover นะครับว่ามีสัดส่วนลิงก์กับ FT ตัวไหนมากตัวไหนน้อยเนี่ยดูจากในรูปจะเห็นได้ว่า B.Grimm เนี่ย ตัวพอร์ตที่ลิงก์กับ FT เนี่ยเยอะสุดครับพี่บอมประมาณ 22% รองลงมาจะเป็น GPSC นะครับประมาณเกือบ 20% Gulf Energy นะครับเกือบ 15 นะครับ แล้วก็ถ้ามาไล่เรียงก็จะเป็น EGCO CKP ใกล้ๆกันนะครับประมาณ 5% ราชบุรีก็ประมาณ 3% ครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่า FT ที่ปรับขึ้นครับพี่บอม ที่นี้ผมเปิดภาพในส่วนของตัวกลุ่ม Renewable นะครับมาให้ดูว่า ตัวไหนลิงก์กับ FT เยอะนะครับจริงๆมีหลายตัวเลยนะอย่างตัว TPIPP นะครับ ตัวเสริมสร้าง Power นะครับตัวกันกุล EA นะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากเรื่องค่า FT ที่ขึ้นหมด นะครับแล้วก็ เพิ่มเติมนะครับจริงๆช่วงประมาณกลางอาทิตย์ครับพี่บอม
อืม
มันมีข่าวในฝั่งของตัว โรงไฟฟ้านะครับก็คือทางกฟผ.นะครับแล้วก็กฟน.เนี่ยนะครับมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์การรับซื้อไฟนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นเกณฑ์ในฝั่งของตัวพลังงานหมุนเวียนรอบใหม่โรงไฟฟ้า
อืม อืม ครับ
VSPP นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ โรงไฟฟ้ากลุ่มประเภทเนี่ยนะครับเมกะวัตต์จะไม่เกิน10เมกะวัตต์ซึ่งมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติมาแล้วนะครับจริงๆก็เข้าทาง B.Grimm เลยนะครับ B.Grimm เนี่ยนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับมีกันกุล BCPG บ้านปู Power EGCO TPIPP นะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือทางกฟผ.นะครับก็มีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์โรงไฟฟ้า SPP ขึ้นมานะครับหมายความว่าตัวโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยนะครับขนาดเมกะวัตต์เนี่ยจะตกประมาณ 10-90 เมกะวัตต์ ผู้ผ่านคุณสมบัติเนี่ยตอนนี้ก็คือมี B.Grimm GPSC และ SPP นะครับ ผมคิดว่า รายชื่อหุ้นที่ผม list ขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะครับ มันจะเข้าทางในฝั่งของ B.Grimm นะครับที่ก่อนหน้าเนี่ยนะครับเรา recommend ซื้อมาก่อนหน้านะครับแล้วก็
อืม
Renewable เนี่ยตัวที่น่าสนใจเนี่ยผมคิดว่าเสริมสร้าง power ครับพี่บอม
โอเคโหชัดเจนมากนะครับวันนี้รายละเอียดค่อนข้างครบนะครับ เราพูดถึงหุ้นที่ได้รับประเด็นบวกไปแล้วดีกว่านะครับนั่นก็คือถ้านับเรื่องนี้นะก็คือเดี๋ยวนี้เอาสไลด์ออกนิดนึงเดี๋ยวพี่แชร์ต่อ ก็คือในฝั่งของตัวB.Grimm นะครับกับตัวGPSC คือหลักๆเลยเนี่ยคือถ้านับแบบนี้นะคือผมว่า B.Grimm กับ GPSC เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยทำไม B.Grimm กับ GPSC มันเบรกพร้อม volume ทั้งคู่ผมก็เลยจะบอกกับทุกคนว่ามีโอกาสที่จะไปต่อนะเพราะว่าดูจากทรงตรงนี้ เหมือนกับสถาบันตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย sector อื่นเนี่ยไม่มี sector ไหนที่แบบไว้วางใจได้นะครับแล้วจะหาหุ้นทำ window ปิดพอร์ตหรือว่าแข่ง benchmark กับคู่แข่งเนี่ยนะครับก็โรงไฟฟ้าก็น่าจะเป็นอีกธีมหนึ่งที่มีความน่าสนใจในรอบนี้นะเพราะว่าเราดูแล้วก็เทคนิคด้วยนะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยคือ B.Grimm เนี่ยกำลังจะเบรกนะครับ40 บาทนะครับซึ่งไม่ได้เบรกมาในรอบแบบหลายเดือนหลายไตรมาสบ้างนะครับเนี่ยเปิดเทรนด์ให้ดูนะครับ ก็แนวต้านหลักๆคืออยู่ประมาณ40 บาทเลยนะครับเมื่อวานนี้ปิด39.25นะครับผมเชื่อว่า คือถ้าจะเบรกปลายปีแล้วหาหุ้นถือถ้าจะหาหุ้นสักตัวที่ถือข้ามปลายปีนี้ นะครับแล้วก็แบบ safe safe แบบผมว่าโรงไฟฟ้าอย่าง B.Grimm กับ GPSC ได้เพราะว่า1เลยเนี่ยเราเห็นแล้วว่าบาทเนี่ยแข็งเพราะฉะนั้นไตรมาส1ปีหน้ารวมถึงไตรมาส4เนี่ย FX อย่างน้อยเนี่ยไว้ใจได้2เราเห็นแน่นอนว่าต้นทุนแก๊สเนี่ยลงนะครับจาก500เท่าไหร่นะนี่500กว่าจะ520มา470กว่า
ใช่ครับ
แล้วก็FT ปรับขึ้นจาก 4.7 ไปเป็น 5.7 เนี่ยจาก 4.72 มาเป็น 5.69 เอาเลขกลมๆแล้วกันคือ 20% เนี่ยกำไรอย่างที่เราพูดไปคือทุกๆ1สตางค์ที่ปรับขึ้นน่ะบวกกำไร25บาทบวกกำไร25ล้านเพราะฉะนั้นทุกๆ100สตางค์ก็คือ1บาทจาก 4.7 ไปเป็น 5.7 อ่ะก็จะบวกกำไร 2,500 ล้านบาทเข้ามาที่ B.Grimm นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ส่งผลให้ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย1เอาปันผลได้2เฮ้ย defensive 3บาทแข่ง FX อย่างน้อยมี4อุ่นใจว่ากำไร Q1 ขึ้นเห็นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหุ้นที่รู้สึกว่าไอ้หุ้นตัวอื่นตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบ กังวลนิดนึงนะครับก็ B.Grimm กับ GPSC นะครับอ่ะ เรามาพูดเรื่องของแล้วเศรษฐกิจไทยบ้างล่ะไหวหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ายอมรับตรงๆว่ารอบนี้การปรับขึ้นของค่าไฟ 20% ในไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ปีหน้าเนี่ย มันก็จะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์ในขณะเดียวกันหุ้นที่เสียประโยชน์ก็มีเพราะว่าค่าไฟเขาเยอะนะครับเท่าที่ผมดูตัวเลขคร่าวๆเนี่ยแล้วเรามีการปรับตัว utility cost ขึ้น 20% เนี่ยนะครับต้องบอกว่า เท่าที่ผมดูนะหุ้นที่จะได้รับผลกระทบเยอะๆก็คือหุ้นที่เขาใช้ไฟฟ้าในการ generate รายได้เขาเยอะๆเนี่ยหรือว่าบริการเนี่ย ต้องยอมรับว่าถ้าจะโดนเนี่ยนะครับผมว่าในระดับ BJC Makro CPALL นะครับแล้วก็เซ็นร้านอาหารเนี่ย 4-5 ตัวนี้มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจากเรื่องการปรับค่าไฟเยอะอีกเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับร้านอาหารอย่างเซ็น นะครับ ตัว CPALL นะครับBJC นะครับ Makro นะครับ CRC พวกนี้น่าจะอยู่ระดับบริเวณประมาณ 8-10% แอบเยอะอยู่นะทุกคนแอบเยอะอยู่นะครับแล้วก็ sector อื่นๆก็โดนบ้างแต่อาจจะไม่ได้เยอะเช่นแบบถ้าเป็นอาหารสัตว์ก็จะโดนประมาณสัก 5-8% คือไอ้พวกแบบร้าน service ต่างๆอ่ะอันนั้นโดนเยอะหน่อยนะครับ Makro BJC CPALL อาจจะโดนเยอะหน่อยนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับเช่น GFPT TU CPF อันนี้ก็จะโดนประมาณ 5-8% โดยประมาณ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขคร่าวๆที่ผลกระทบที่จะได้รับจากเรื่องของค่าไฟที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆแต่เดี๋ยวเราจะมีการทำ บทวิเคราะห์แล้วก็ออกมาให้เห็นตัวเลขเป๊ะๆแต่วันนี้ขออนุญาตพูดก่อนล่วงหน้าแล้วกันว่าตัวที่ได้รับผลกระทบเยอะกับผลกระทบน้อยเป็นยังไงส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งใช้ค่าไฟจริงไหมใช้ไฟจริงแต่ผลกระทบอาจจะไม่ได้เยอะมากอยู่ระดับประมาณสัก 3% บวกลบคือโดนอ่ะเอางี้ก่อนบริษัท listed บ้านเราอ่ะค่าไฟโดนอ่ะโดนเยอะอยู่แล้วแต่ว่าอันไหนโดนเยอะอันไหนโดนน้อยเมื่อเทียบกับ bottom line ก็จะเทียบเท่ากันประมาณนี้ นะครับโอเคภาพรวมก็จะประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางนิกมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ